เหมือนกันเลยอ่ะ
โอ้ยแต่งตัวเหมือนกันเลยอ่ะ
เป็นครอบครัวเลยเนาะเป็นครอบครัวเลยเนาะ
แต่งตัวเหมือนกันเลย อ่ะสวัสดีครับปู่เป้ก่อนเร็ว
สวัสดียังสวัสดีปู่ยังสวัสดีคร
สวัสดี สวัสดีครัับ
บสวัสดีลุงขี้ยังสวัสดีลุงขี้ยัง
ลุงคิดด้วย
สวัสดีครับ
อ่ะพูดป๊าหอมหน่อยได้ไหมได้ไหม
เอ้า
หอมหัวก็ได้
โอ้โหเดี๋ยวนี้ห่วงตัว เดี๋ยวนี้ห่วงตัวโอ้ยอย่างนี้ปู่จะหอมแก้มได้ไหมเนี่ยไม่ได้แล้วสิเนาะ
อืม ได้ไหมปู่เป้หอมแก้มได้ไหม
ได้ไหม ปู่เป้ไม่ได้แล้วไม่ให้แล้วดูดิ
ไม่ได้เนาะ
เสื้อผ้าอีก
มันเข้ากันเลยนะมันมาเซตเดียวกัน
เข้ากันใช่ค่ะ
ใช่ไหม
คือตรงนี้คือแบบ มันมันมันแบบงานมันเนียบมากพี่เป้
เป้ชอบ
ก็กระเด้งกระดึงด้วยดีกว่า
เป้เจียม
กระเด้งกระดึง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 
happy เลยเดี๋ยวเย็นนะเย็นนะ
เย็นไหมเย็นไหม
เย็นเย็น
พี่เป้อันนี้เขาใช้วัสดุที่แบบว่าสลายแรงกดทับคือเราต้องการที่จะแบบ <laughs> เราต้องการบ้านเหมือนที่พี่ดุ๊กทำตอนนั้นเลยแต่ว่าพี่ดุ๊กก็จะทำมาในลักษณะที่สไตล์แตกต่าง
ธรรมชาติมากที่สุดนะครับซึ่งตอนนี้ทุกคนก็เป็นธรรมชาติมากๆอืม เหม็นกล้วยอ่ะโอ้ตายแล้วคน
สวีทนะ happy
โอ้ยคน
ขอบคุณนะคะ
คนหรือนกกระเหว่าเนี่ย